สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 ธันวาคม 2565 ครับวันนี้ก็เป็นเวลาตลาดใกล้จะเปิดช่วงบ่ายครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเซ็ตก็บวกไป 9.41 จุด
ดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720P นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
Sideway up ขึ้นมาได้นะครับ อยู่ที่ 1,106 600 1,106 26 1,100 1,626.96 นะครับคือเซตอยู่ที่ 1,629 26.96 นะครับ ขออภัยที่อ่านตัวเลขผิดไปหน่อยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะไปทำการสแกนหุ้นเพื่ออัปเดตหุ้นต่างๆ ที่เคยสแกนมาก่อนหน้านั้นนะครับ ว่าจะเป็นจังหวะใดแล้วก็แนวโน้มใด มีโอกาสขึ้นต่อไปอย่างไรก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับถัดมาดูนะครับเราจะมาดูการสแกนหุ้นนะครับในส่วนของเรานะครับ ซึ่งเราก็ตั้งชื่อนะครับ อย่างเช่น T3 T Year 1 ก็อีกเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในโอกาสถัดไป วันนี้เราจะใช้ช่องที่ชื่อว่าตัวนี้นะครับ จะใช้ส่วนในตัวนี้นี่มีอะไรบ้างก็เข้าไปดูกันนะครับ EMA 25 นะครับ กดเข้าไปใน EMA 25 ก็จะมีหุ้น 4 ตัวนะครับ เรียงกันอยู่นะครับ เราก็กดตรงคำว่าเทรดนะครับ เพื่อเรียงระดับราคาจาก 5 บาทลงมาถึง 1 บาทนะครับ เราจะค่อยๆเข้าไปดูนะครับ ตัวแรกก็เป็น SC นะครับ SC นี่ถ้าเกิดเราเข้าไปดูในผลการดำเนินงานของ F45 นะครับ ก็คือเราเข้ามาในหน้า View Code นะครับ เราก็เข้าไปหาดูว่าผลการดำเนินงานล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็เจอข่าวดีๆของเขานะครับว่าทำกำไรไปเท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ SC เห็นบอกว่าเป็นตัวที่การมีการขายให้กับจีนสีเทานะครับ เกือบทั้งโครงการเลยนะครับ ก็เข้าใจว่าได้เงินมาเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าก็คือเป็นส่วนของการค้าการขายนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนผลกำไรออกมาดี เราก็ต้องมาดูเป็นผลของราคาหุ้นนะครับ มาดูที่ F45 ของเขานะครับว่าเขาดำเนินงานผ่านมา 2 ปีล่าสุดเป็นยังไง ก็ผลปรากฏว่า3ไตรมาสนะครับ ปี 64 นั้นเขาก็ทำมาล้านสี่นะครับ ส่วนปี 65 เขาก็ทำเพิ่มขึ้นมาเป็นล้าน6ก็ดูจากก่อนหน้านั้นก็คือ 6 เดือนหรือ 2 ไตรมาสก็ปี 64 ได้ 500,000 ปี 65 ก็ได้106,500นะครับ ก็คือว่าทำกำไรมาได้อย่างมากมายอย่างต่อเนื่องแล้วครับ แล้วก็มีการโอนกันอะไรพวกนี้กันก็ได้เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.10 นะครับ ก็คือบวกไป 1 สตางค์อยู่ที่ 24 นะครับ มี volume นะครับ buy volume อยู่ที่ 57.21 มี sell volume อยู่ที่ 41 นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่คึกคักของท่านนักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรในตัว SC นะครับ ทีนี้เราจะกลับมาดูที่ลักษณะของทั่วไปของ การ เดินทางของราคานะครับ เมื่อนะครับ เราตั้งนะครับ เราตั้งให้เขานะครับ เราตั้งค่าให้เขาสแกนจังหวะก็คือว่า 1 นะครับในตลาดเซ็ตกับตลาด MAI แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงถึงลบ300 ถึง 300 แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ลบ30 ถึง 30 นะครับ แล้วก็ สำคัญก็คือมี EMA 50 กับ EMA 200 วันนะครับ ตั้งขึ้นมานะครับ ก็คือ 50 ก็คือมี EMA 25 วันนะครับ ต้องมากกว่า EMA 50 วัน คือ 25 อันแรกก็เป็น EMA 25 แล้วก็อันที่ 2 ก็เป็น EMA 50 วันนะครับ แล้วก็สรุปสุดท้ายด้วย EMA close up 200 วัน ก็คือจะมี 3 เส้นนะครับ เส้น 25 วัน 50 วัน แล้วก็เส้น 200 วัน ถ้าเป็นจังหวะแบบนี้ก็คือเขาจะเป็นจังหวะ sideway up ก็คือจะเพิ่มราคาหรือจะทำกำไรให้กับทุกคนได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ volume ต้องมี volume ตั้งแต่ 65K ขึ้นไป แล้วก็มี value ตั้งแต่ 20K ขึ้นไป แล้วก็มีราคาตั้งแต่ 0 ถึง 5 บาทนะครับ นี่ก็คือ condition ที่เราใช้ในการสแกนนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็สแกนขึ้นมาก็จะได้ 4 ตัวอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาดูรายละเอียดของเขานะครับว่า เป็นลักษณะใดนะครับ ถ้าเราดูจากตัวนี้นะครับ volume ก็คงมากมายนะครับ เราจะเอาตัว OI ออกนะครับ เอา OI ออกเสร็จแล้วเราก็ใส่ indicator ที่เรา อ่านแล้วก็ใช้งานเป็นประจำนะครับ ก็คือ Bollinger Band นะครับ ใส่เข้ามานะครับ ก็ยังคงเห็นจังหวะของเขานั้น sideway up ขึ้นไปได้ ยังคงจะทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนสูงต่ำของเขานะครับ ก็คือใส่ linear regression นะครับ ใส่ linear regression เข้าไปก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นยังมี gap นะครับ ให้ทำกำไรขึ้นไปที่ราคา 4 บาท 50 4 บาท 60 ได้นะครับ ก็คือ gap สูงสุดของตัว linear regression นะครับ ตอนนี้ก็คือจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป อย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าเมื่อวานนี้นะครับในคลิปก่อนหน้าก็คือเราบอกว่านะครับ ถ้ามีแท่งเทียนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือมีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าราคาก็จะมีโอกาสสูงเปิดสูงขึ้นมามากกว่าเดิมแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่ามี volume เข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็คือมี volume เข้า เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาก็ต้องพุ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อมี volume เข้ามานะครับ volume ยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในตัวนี้คือ basic พื้นฐานที่เราเรียนให้ท่านทราบ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับที่ราคาหุ้นจะขึ้นก็คือราคาของเซ็ตนะครับ ราคาของเซ็ตวันนี้ก็บวกไป 9 จุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลย พร้อมกับ volume นะครับ volume พร้อมกับราคาก็เลยส่งผลให้ราคานั้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้เรายังไม่พอในการใช้ indicator เพื่อยืนยันในทิศทางการขึ้นของหุ้นนะครับ ต้องใส่ indicator ก็คือ MACD เข้าไป แล้วก็ใส่ indicator ที่เรียกว่า RSI เข้าไป เมื่อใส่ 2 ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการยืนยันว่าจังหวะยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD ยังคงนะครับค่อยๆชี้ขึ้นเกินเส้น Signal แล้วก็อยู่เหนือเส้น Zero นะครับ RSI นะครับอยู่ที่ 59 นะครับ ก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาของเขาก็ยังจะพุ่งขึ้นไปได้อีกประมาณสักจาก 59 ถึง 70 นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาถึง 70 ปุ๊บ เขาจะต้อง sideway down นะครับ ก็คือเมื่อขึ้นพุ่งขึ้นไปเขาก็จะ เกินจังหวะ 70 ก็ต้องพุ่งลงมานะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง gap ให้เราทำกำไรช่วงสั้นๆ ช่วงแคบๆนะครับ เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ ถ้าเกิดเราลองมองย้อนกลับไปนะครับในภาพอดีตนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาขึ้นไปชน overbought หรือช่อง 70 เมื่อไหร่นะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่อง 70 นะครับ คือถ้ามาถึงตรงนี้เมื่อไหร่เขาก็จะต้องค่อยๆ sideway down ลงไปนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะ sideway down เขาก็ยังคง sideway ไปด้านข้างอีกนานกว่าจะ sideway down ลงมา แล้วก็ sideway up แล้วก็ วิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้นะครับ เราก็จะทำการคาดคะเนได้ว่าเขาจะทำกำไรให้กับเราต่อไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดท่านมองเห็นว่าจังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะช่วงการทำกำไรเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่าการซื้อการขายมันอยู่ในมือเรานะครับ อยู่หน้ามือเรา หมายว่าอยู่ข้างหน้าเรานั่นเอง เราใช้ iPad ในการสั่งซื้อสั่งขาย เราใช้ แอป mobile นะครับในการสั่งซื้อสั่งขาย แล้วก็เรามีวิธีการสั่งซื้อล่วงหน้า สั่งขายล่วงหน้าสั่ง ถ้าเกิดราคาขึ้นตรงนั้น เราสามารถตั้ง AI ให้ทำการขายให้เรา แล้วก็มีการใช้ AI ในการสั่งซื้อสั่งขาย เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเป็น VI ให้มันเหนื่อยให้มันเสียเวลานานนะครับ เราต้องย่นย่อนะครับ วิธีการทำเงินดีที่สุดคือการย่นย่อเวลาออกไปนะครับคือตัดเวลาออกไปนะครับเป็นการซื้อเวลาด้วยกำลังทรัพย์ของท่านเอง ท่านยิ่งจำกัดเวลาเข้ามาได้มากเท่าไหร่ ท่าน ก็จะยิ่งใช้ชีวิตได้คุ้มค่ามากเท่านั้นนะครับ มันต้องต่อสู้กับระยะเวลาในการคืนทุนนะครับ แต่ว่าก่อนที่ท่านจะได้มาซึ่งทุนมากมายในระยะเวลาสั้น ซึ่งที่ไม่ใช่การโกงแล้วมันก็จะเป็นการยุ่งยากมันใช้ข้อแม้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในการที่จะทำแต่ว่า มันยากก็จริง แต่ว่ามันเป็นช่องทางที่ให้ท่านทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆศึกษากันไป แล้วก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ ตอนนี้นะครับราคาของ SC นะครับอยู่ที่ 4.24 นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ upside ขึ้นไปที่ราคา 4.50 อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ ราคา upside ก็คือจุดด้านบนของ linear regression นะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 4.24 เพราะนั้นจุดนี้ถึงจุดที่จะทำกำไรสูงสุดก็คือพุ่งขึ้นไปที่ 4.550 หรือ 4.339 ก็ได้นะครับ ประเด็นก็คือว่ายืนอยู่เหนือเส้น2และวันก็โอเคนะครับแล้วการเรียงตัวต่างๆ ก็ยังอยู่ในจังหวะ sideway up ขึ้นไป แถม MACD ก็ยังชี้ขึ้น RSI ก็ยังชี้ขึ้น แต่ว่าถ้าถึง 70 เมื่อไหร่ก็ต้อง ขายนะครับ ถ้าเกิดท่านขายก็คือประมาณบริเวณตรงนี้นะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วเสร็จแล้วพอขายเสร็จเราก็ต้องรอจังหวะให้มัน sideway down ลงมานะครับ แล้วเราก็ค่อยซื้อตรงที่มันต่ำสุดนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ การขึ้นการลงของราคาก็จะยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเขามี low ตรงนี้นะครับเขาก็ยกทำ new high ตรงนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะมาทำ new low ยก new low ขึ้นมายก low ขึ้นมา แล้วก็จะไปทำ new high ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นจังหวะการขึ้นการลงแบบนี้นะครับท่านลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าสิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่า ท่านก็ลองพิจารณาและนำไป apply ในการลงทุนนะครับ เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ท่านต้องยอมรับด้วยตัวเองนะครับ ว่าท่านจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ พิจารณาดูดีๆนะครับ แต่ว่าเราจะอธิบายให้ถึงข้อดีข้อเสียของการที่ราคาจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมนะครับจากที่เรามี pattern นะครับ ในการดูราคานะครับ เราจะดูแค่ pattern นะครับช่วงนี้นะครับ เวลาเมื่อเทียบกับราคานะครับไปทาง Infinity ทางขวามือนะครับ จะขึ้นอยู่กับ Linear Regression ล่างสุด และก็ Linear Regression สูงสุดอะไรก็ตามที่ราคาต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุด แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาสูงสุดมันก็จะต่ำลงมาที่ ต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด เช่นเดิมอย่างนี้เป็น Infinity ไปทางขวามือนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ เมื่อหุ้นเข้ามาอยู่ในกรอบ Linear Regression มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่สูงสุด เมื่อไหร่ก็ตามที่มาอยู่สูงสุด มันก็จะค่อยๆถีบตัวกลับมาที่อยู่ต่ำสุด แล้วก็ sideway ขึ้นไปอย่างนี้ยก low ยก high ขึ้นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันมีโอกาสเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าคิดว่าเป็นไปได้ ท่านก็ลองวางแผนแล้วก็ลอง ประยุกต์ใช้งานในตัวนี้นะครับ ว่าท่านจะทำกำไรจากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ มาถึงตรงนี้ท่านก็ทำการขายนะครับ เมื่อมันในราคาสูงสุดพอขายเสร็จปุ๊บท่านก็มารอเข้าอีกตรงนี้นะครับ นี่คือหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ทุกท่านนั้นใช้หุ้น หรือเลือกเล่นหุ้น 800 กว่าตัว มันจะต้องมีสักตัวที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป มันจะเล่นง่ายกว่า แล้วก็ทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้ง่ายกว่านะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวถัดมานะครับ WHA WHA นี่ก็ มีความหมายดีแล้วก็กำลังจะทำกำไรให้กับทุกท่านเนื่องจากว่าจังหวะของเขานั้นคือเมื่อลงต่ำสุดเขาก็ขึ้นสูงสุดเสร็จ เมื่อสูงสุดเสร็จเขาก็ลงต่ำสุดเสร็จ เมื่อจังหวะถัดไปก็คือจังหวะจะต้องไปที่จุดสูงสุด นี่คือจังหวะที่เราจะเก็งกำไรก็คือจากจุดปัจจุบันที่เข้าที่ 9.2 3.92 นะครับแล้วก็ค่อยๆทำกำไรขึ้นไปที่4บาท40 นี่ก็คือจังหวะที่เราจะเก็งกำไรกันนะครับ อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็ลองดูดีๆนะครับว่ามีโอกาสที่เป็นไปได้อย่างที่เราเรียนให้ทราบหรือเปล่า เรามาดู MACD ยังคงอยู่เหนือเส้นสัญญาณแล้วยังคงชี้ขึ้นเป็นจังหวะให้ทำกำไรได้ต่อไปนะครับ RSI ก็กำลังอยู่ที่ 58 ก็จะถือว่าห่างจากจุด 70 นะครับ เราลองดูนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้ามาอยู่ใกล้ๆจุด 70 เขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ อยู่ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างที่ผ่านมาก็คือนี่เห็นไหมครับว่าเขาอยู่เลยเส้น 70 มาเขาก็ค่อยๆ sideway down ลงมา ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อไหร่ที่มันชนเส้น 70 ปุ๊บเขาก็จะ sideway down ลงไป ก็จะเป็นเหตุให้เห็นว่า เมื่อราคาลงต่ำเมื่อราคาลงต่ำเสร็จ เขาก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นมาเขาก็ค่อย sideway กลับขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อจุดถึงสูงจุดสูงสุดปุ๊บเขาก็จะต้องหาเรื่องที่จะมีราคาต่ำลงมา เมื่อถึงจุดสูงสุดเขาก็ต้องหาเรื่องที่มีราคาต่ำลงมานะครับ เมื่อมีราคาต่ำลงมาเสร็จเขาก็จะหาเรื่องมีจังหวะขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ เห็นไหมครับในการ movement ของเขานะครับ มันจะเป็นช่วงๆ เป็นจังหวะ เป็นช่วงๆไปนะครับ อย่าง 3 เดือน 4 เดือนหรือ 3 เดือน 2 เดือน 3 เดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเป็นจังหวะให้ท่านเก็งกำไรนะครับท่านเพราะนั้นท่านก็ต้องพิจารณาได้ด้วยการซื้อที่ต่ำแล้วไปขายที่สูง แล้วก็พอขายที่สูงเสร็จก็ลงมารอซื้อรับที่ต่ำนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตาม step แบบนี้นะครับ ไม่ว่าใครจะว่ายังไงหรือท่านจะต้องไปเรียนรู้วิธีการ การ diff การนับกราฟอย่างงู้นอย่างนี้ยังไง ท่านลองลืมทั้งหมดไปแล้วก็ลองใช้แค่ตรงนี้นะครับ แค่ตรงนี้เองนะครับ แค่ลองดูว่าเมื่อไรก็ตามที่มันต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นสูงสุด เมื่อไรก็ตามที่มันสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด โดยอัตโนมัติของมันนะครับ มันขึ้นสูงสุดลงต่ำสุดต่ำสุด โดยอัตโนมัติทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านก็แค่คาดหวังจังหวะที่มันจะทำกำไรให้กับท่าน อะไรคือจุดที่จะทำกำไรให้กับท่านก็คือจุดที่ต่ำที่สุด แล้วก็ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ก็จะทำให้กำไรให้กับท่าน เพราะฉะนั้นท่านก็เก็งกำไรแค่ซื้อที่ต่ำแล้วขายที่สูงแค่นั้นเอง ท่านก็ขายเป็นช่วงๆช่วงๆไปในแต่ละหุ้นนะครับ หุ้นสมมติหุ้นมีอยู่10 ตัวที่ท่านใช้ที่ท่านเลือกมาเล่นนะครับ ท่านเลือกเก็บหุ้นที่มีจังหวะ sideway up ขึ้นไป เก็บไว้ใน favorite หรือเก็บไว้ในพอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่หุ้นตัวนั้นของท่านนะครับ ลงมาต่ำลงมาต่ำที่สุดท่านก็ คือหมายว่าท่านถ้ามันขึ้นไปสูงสุด ท่านก็ขายทำกำไรออกไปนะครับสมมติว่ามี 5 หุ้นที่สูงสุด ท่านขายออกไป ท่านก็ได้กำไรมา 5 หุ้น เสร็จแล้วท่านก็รอไปให้มันมี sideway down ลงมา แล้วท่านก็รอเข้าซื้อ 5 หุ้นพร้อมกันคือเล่นไปทีละ 5 ทีละ 5 หรือเล่นทีละ 3 อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ แล้วแต่คนไปวางกลยุทธ์หรือไปวาง ไป apply ในการทำกำไรนะครับแค่นี้มันก็สามารถที่ทำกำไรหล่อเลี้ยงให้กับท่านได้นะครับ ท่านก็ลองคิดดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ท่านค่อยๆคิดใจเย็นๆคิดในการพิจารณาของราคานะครับ มันมีpattern บอกนะครับว่าราคาเมื่อเทียบกับเวลาไปทางขวามือเป็นแบบ Infinity นะครับ มันจะอยู่ในกรอบของ linear regression สูงสุดต่ำสุด เมื่อขึ้นสูงสุดก็ลงต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุด เป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับ เห็นไหมครับ ต่ำสุดขึ้นสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด บางทีการขึ้นการลงมันอาจจะไม่เป็นเส้นโค้งเส้นตรงเส้นราบเรียบแบบที่เราวาดเป็นไอเดียให้ท่านดูนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงซะท่านก็ต้องมีการประยุกต์ ปรับเปลี่ยนนะครับให้เห็นจังหวะของมันสอดคล้องกันเป็นขึ้นเป็นลงเป็นขึ้นเป็นลงไป ให้เห็นสอดคล้องแบบนี้นะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ เราก็เรียนให้ท่านเห็นนะครับ ว่าตัวนี้นั่นมีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าดู time frame week เขายิ่งจะทำกำไรขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่sideway down ลงมาก็ได้ เพราะว่าเป็นจังหวะสูงสุดแต่สุดท้ายยังไงเขาก็จะมี gap หรือ upside gap ขึ้นไปท่านทำกำไรอยู่แล้วนะครับ เมื่อ upside gap ขึ้นไปเสร็จปุ๊บราคาถัดไปก็ถ้าไม่สามารถที่ไปต่อได้มันก็จะค่อย sideway แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดท่านซื้อไว้ที่ราคาต่ำๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับราคาที่ 2 บาทกว่าๆนะครับท่านก็ถือทนถือต่อไปได้เลยนะครับ ท่านไม่ต้องซื้อขายขายซื้อซื้อเข้าขายออกอะไรพวกนี้เพราะมันจะเป็นเสียค่าตงค่าอะไรพวกนี้มากมายนะครับ ถ้าซื้อตรงนี้ที่ต่ำที่สุด ถ้าท่านคิดตรงนี้ก็ต่ำที่สุดแล้ว แล้วทีนี้ราคาถัดไปมันก็ยก low ยก high ขึ้นไป ยก low ทำ new high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่านนักลงทุนครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการที่เราจะสนับสนุนหรือเห็นพ้องว่าท่านควรจะวางแผนในการทำกำไรเป็นแนวนี้นะครับ เราก็ดูตาม indicator ต่างๆ ตัวนี้ก็รอแค่ volume เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะเห็นว่า volume นั้นยังมีเข้ามาหรือมีเข้ามาปรับไปนะครับ MACD ก็กำลังชี้ขึ้นไป RSI ก็กำลังชี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ราคาก็เรียงราคาเส้น2วันนี้ก็คือสูตรสำเร็จในการที่จะเล่นหุ้น แล้วก็เป็นสูตรสำเร็จในการที่ทำกำไรนะครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ถัดมานะครับ SIRI เป็นจังหวะอะไรนะครับ SIRI ก็เป็นจังหวะให้มี gap นะครับมี upside ขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่ามี MACD นั้นชี้ลงนะครับพอมี MA ชี้ลงเสร็จปุ๊บราคามันก็เลย ย่อตัวลงมานะครับ พอย่อตัวลงมาเสร็จมันก็มีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับเพราะว่าสาเหตุที่มีการย่อตัวลงมาเพราะว่าเขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของเขาก็คือ linear regression เสร็จแล้วเขาก็ต้องย่อลงมานะครับก็ย่อลงมา จากตามจังหวะของ MACD นะครับแล้วก็ RSI นะครับที่ ย่อตัวลงไปแล้วก็อยู่ที่ 65 นะครับมันก็เลยอยู่ใกล้เส้น 70 นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่บน 70 มันก็ต้อง sideway down ลงมานะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาก็ต้อง sideway down ลงมาสักระยะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปพุ่งชน 70 แล้วก็จะย่อลงไป ก็จะพุ่งชนอย่างนี้ก็ย่อย่อไปอย่างนี้ก็จะเป็นการ สลับฟันปลาในการขึ้นการลงของราคานะครับแต่สุดท้ายแล้วครับ SIRI ของเขาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปก็จะยก low ทำ new high ยก low ทำ new high ไปเรื่อยๆนะครับสลับกันให้กำไรให้ผลกำไรของ SIRI นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เป็นจังหวะ sideway up นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราต้องเก็บตัวนี้ไว้ใน favorite หรือเอาไปทำเอามาวางแผนในการทำกำไรนะครับคือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ท่านขายทำกำไรไปก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อไหร่ที่ท่านจะทำกำไรก็ต่อเมื่อราคาลงมาที่ตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะตั้งให้มันซื้อ auto ให้เราเวลาที่มันมาที่ตัวนี้ ประมาณสักราคา 1.65 นะครับ เราตั้งสั่งซื้อ auto ไว้เสร็จแล้วพอมันขึ้นไปที่ราคา 2.10 เราก็ให้มันตั้งขาย auto ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นทอดๆหมายว่าเราจะได้เป็นเครื่องขึ้นเป็นช่วงๆไปนะครับในการทำกำไรแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงท่านก็เงินสะสมไว้ให้มันบวกให้มันเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มันจะทำเวลาได้รวดเร็วขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ แต่ที่เราจะไปรอ 3-4 ปี ค่อยไปขายทีเดียว หรือไปรอเบ็ดเสร็จราคาพุ่งให้หุ้นพุ่งขึ้นไปถึงตรงนั้น มันช้านะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำพวกนี้ในการซื้อการขายซื้อขายซื้อขายเบ็ดเสร็จแทนที่เราจะรอ 3 ปีหน้าให้เงินเป็น 200,000 ถ้าเราจะทำได้ภายในประมาณ 2-3 เดือนนะครับ3 เดือนก็ได้นะครับ ถ้าเราซื้อเราขายซื้อเราขายซื้อเราขาย เพราะว่าในการเล่นหุ้นเราจะรู้ว่าจุดต่ำสุดนี้ที่เราจะต้องเข้าซื้อที่เท่าไหร่ จุดสูงสุดที่เราจะต้องขายนั้นคือจุดที่เท่าไหร่ อันนี้คือเส้น linear regression มันบอกให้เราเข้าใจอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนบุคคลที่เรานำมาเรียนให้กับท่านนักลงทุนได้เข้าใจกันนะครับ ว่านี่คือความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ท่านจะทำตามหรือเปล่านั้นก็เป็นสิทธิของท่านเองนะครับ เพราะว่ามันคือการลงทุนของตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นกรุณาคิดพิจารณาดูนิดหนึ่งนะครับ ว่าจะทำตามหรือเปล่าก็อยู่ที่ตัวท่านเอง เราไม่ได้บีบบังคับให้ท่านทำตามนะครับโปรดระลึกไว้ด้วยนะครับว่า สิ่งที่เราเล่าให้ท่านฟังนั้น เพียงแค่เป็นข้อเสนอแนะเฉยๆนะครับ ไม่ได้ว่าให้ท่านทำตามนะครับโปรดเข้าใจกันไว้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับตัว TTB นะครับ TTB ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็คือ เมื่อไรก็ตามที่ราคาต่ำสุดนะครับ ก็จะต้องขึ้นไปสูงสุดในกรอบของ linear regression เมื่อไรก็ตามที่ราคาสูงสุดก็จะต้องค่อยๆ ลงมาที่ต่ำสุดของกรอบ linear regression เมื่อต่ำสุดก็จะค่อยขึ้นไปสูงสุด มันจะสลับเป็นฟันปลาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็น sine wave ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆไปที่ จังหวะใกล้สุดก็คือจังหวะต่ำที่สุดของจังหวะตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้จังหวะต่ำสุดหรือยังครับ ถ้าท่านเข้าใจว่าต่ำสุดแล้วท่านก็ เข้าเช่าเข้าช้อนได้เลย แต่ว่าถ้ามันยังคงมีเหลือ gap อีกเล็กน้อยนะครับ ท่านก็รอให้มันมาที่แถวนี้ก่อน แล้วค่อยเข้าเก็งกำไร แล้วพอจังหวะถัดไปมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปใช่ไหมครับ หลังจากที่มันต่ำสุดมันก็มาสูงสุด สูงสุดก็มาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เป็นแบบนี้ไปโดยอัตโนมัตินะครับ หุ้นทุกตัวจะเป็นเช่นนี้นะครับ นี่ก็คือบทสรุปของการขึ้นหรือ pattern ของราคาที่เราคาดเดากันมานะครับ จากเริ่มต้นนะครับก็คือ หุ้นทุกตัวนี้ sideway up นะครับ วันนี้เราสแกนหุ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับ เราใช้แค่ EMA 25 วันกับ EMA 50 วัน แล้วก็เส้น 200 วันนะครับ แล้วก็มี MACD มี RSI นะครับ อยู่ในจุดที่บอกว่าราคามีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป แต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นว่า จังหวะของ RSI ชี้ลงนะครับ MACD ก็ยังคงอยู่เหนือเส้นอยู่ประมาณเส้นสัญญาณเพราะนั้นราคามันยังคงจะ sideway down ลงมาได้อีก จนกว่าที่มันจะเข้ามาที่จุดต่ำแต่ว่าประเด็นคือเรามีเส้น2วันรอรับ ถ้าเกิดว่ามันเอาไม่อยู่ ถ้าเกิดจุดต่ำสุดของ linear regression เอาไม่อยู่ มันก็จะมีเส้น2วันมารองรับแล้วพุ่งราคาดันราคากลับขึ้นไปนะครับ นี่คือจุดที่เราจะทำกำไรนะครับ คือจุดเส้น2วันถึงจุดสูงสุดของ linear regression นะครับ เพราะฉะนั้นจากการดูที่นี้ท่านก็จะเห็นว่าเราเก็งกำไรได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เราก็เห็นจุดต่ำสุดจุดสูงสุดของการวิ่งการขึ้นการลงของราคานะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เอาตัวนี้ไปลองวางแผนแล้วก็ประยุกต์ใช้งานดูนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ เราเล่าความจริง ตีแผ่ความจริงให้ท่านเห็นนะครับ ท่านชอบหรือไม่ ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ยังไงขอให้กลับมาดูนะครับ ว่าเรายังคงจะยืนยันมีเป็นเพื่อนกับท่านนะก็ทำกำไรให้กับท่านนะครับ คือ แนะนำให้ท่านได้ทำกำไรให้กับตนเองให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็อยู่ที่ทุนของท่านเองนะครับ ท่านก็โปรดพิจารณานะฮะเราก็ใช้สติในการทบทวนหรือ remind หรือ ทำความทรงจำให้เกิดขึ้นนะครับ ก็จากประสบการณ์จากคลิปที่เรานำมาเรียนให้ท่านทราบนะครับ ยังไงถ้าท่านชอบกรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ ฝากท่านสมัครสมาชิกของ channel นี้เข้ามาด้วยนะครับ เราก็อยากให้ทุกคนนั้นมีโอกาสนะครับในการ ทำกำไรไปด้วยกัน แล้วมาพบกันในคลิปถัดๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.